มาจากพัทยา ก็ได้ได้ข่าวว่าเออทางนี้กินเจดีก็อยากจะลองมาดูก็
ค่ะ
โอเคก็ใช้ได้
ค่ะ ได้ ได้ในแง่ไหนบ้างคะ
นะ ก็สบายใจ
สบายใจ
เห็นแล้วดีอยู่ด้วยความสบายใจ
ค่ะ
ไปไหนก็มีคนช่วยทำทุกอย่าง
ค่ะ
ทุกอย่างเราไม่ต้องไม่ต้องไปพึ่งใครพึ่งตัวเราเองเนาะ
ค่ะ นอกจากสบายใจแล้วได้อะไรอีกคะ
มันทุกอย่างอ่ะมันไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
อ๋อ ด้านร่างกายล่ะคะ
ครับ
เป็นยังไง?
ก็เละมันเราสบายใจทุกอย่างมันก็ดีอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ใช่
ถ้าใจดีก็กายก็ดีเนาะ
ใช่ ใช่ครับเราสบายใจแล้วทุกอย่างเราก็สบายอยู่แล้วทำตัวแบบสบายๆไม่ต้องไปซีเรียสกับโลกภายนอก
อ๋อ
<laughs> มาอยู่อย่างนี้ก็ดีอ่ะ
ค่ะ
คือเห็นแล้วก็กินข้าวเราก็ล้างจานเองทำอะไรเอง
ค่ะ
ทำด้วยตัวของเราเอง
ค่ะ
มันก็ดีนะ
ค่ะ บริการตัวเอง
ใช่ทำบริการตัวเองเป็นการฝึกให้ตัวเองได้เจอแบบนี้เราอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นทำอะไรก็ทำของเราเองได้ง่ายๆสบายๆครับไม่ซีเรียส
ค่ะ ไม่ซีเรียส
<laughs> ครับ
โอเคค่ะ
ครับ